สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมาทำแพนเค้กนะครับ เราจะใช้แพนเค้กสำเร็จรูปของ Big C นั่นเองนะครับ อัตราส่วนก็คือตามนี้เลย แป้ง 200 กรัมนะครับ ก็คือ 2 ถ้วยตวง นมสด 220 ซีซีนะครับ แล้วก็ไข่ไก่ 1 ฟองนะครับ แต่ว่าตัวนี้ที่เราใช้นะครับ ลดราคาจะหมดอายุวันที่ 1นะครับ แต่ว่าวันนี้วันที่ 30 นะครับ แต่ว่าได้ราคาถูกมานะครับ เราจะใช้ตัวลดราคาตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ 750 มั้ง ไม่ใช่ ตัวนี้อยู่ที่ 450 นะครับ เราจะใช้ 200 200 แล้วก็ไข่ 1 ฟอง ขั้นตอนวิธีการทำนะจ๊ะทุกคนก็แกะเลย ก็จะแกะ จะได้มานะฮะ ฉันว่าจานนี้ไม่พอนะ เราต้องใช้จานใหญ่ไหม เดี๋ยวใช้ถ้วยใหญ่ดีกว่าถ้วยนี้ เสร็จแล้วเราก็ ตัด อุ้ยไม่ตัดดีกว่าไม่มีมีด ไม่มีมีดวะไม่มี จริงๆถ้าอยากได้เนียนก็เอาไป เขาเรียกว่าอะไร เอาไปร่อนนะแต่ฉันไม่ร่อนขี้เกียจเสียเวลา เราจะทำทั้งหมดเลยนะครับ เมนูนี้เขาบอกว่าทำได้ประมาณ 8 ชิ้น อุ้ยเหลืออีกนิดนึงเกือบทิ้งแล้วไง เหลืออีกนิดหนึ่งสามคอน แล้วนะครับเขาบอกว่ายังไงนะ ใส่แป้ง ใส่นมใส่ไข่ ใส่นมใส่ไข่ ใส่นมใส่ เสร็จแล้วนะจ๊ะเราก็จะใส่นม ตัวนี้มี160นะทุกคน160ไว้จะตกไว้นะก็ได้ เราก็ต้องเขย่านมก่อน ตัวนี้จริงๆใช้นมอะไรก็ได้นะทุกคนแต่ว่า ฉันใช้นมที่มันฟรีแลคโตสเพราะว่าฉันแพ้นมวัว แต่นี่ก็คือนมวัวเหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่ามันมีแลคโตสไง มันมีไขมัน ในนมที่ดี ที่ฉันไม่แพ้อันนี้นะทุกคนมันจะประมาณ160ถ้วยเนี้ยอันนี้ฉันอะแดปเอานะฉันเอาถ้วยข้าว ถ้วยข้าวอะ ไม่ใช่ ที่ตวงข้าว 220ใช่ปะ ใช่ไหมนมใส่เท่าไหร่วะลืมแล้ว นมใส่220ซีซี ตะกี้160 160เราก็จะใส่เพิ่มอีก60โอเค เราใส่ครบละ200ซีซี เสร็จแล้วเขาก็บอกว่าตอกไข่ลงไปหนึ่งลูก นี่ใช้เป็นไข่ไก่นะครับทุกคนจะใช้ไข่เป็ดก็แล้วแต่ แต่ว่าในสูตรมันบอกว่า ใช้ไข่ ไก่นะจ๊ะที่ตีไม่มีทุกคน ใช้ส้อมเอาง่ายดีแล้วก็ บรรเลงเลยจ้า จริงๆมันควรตะล่อมนะใช่ไหม ควรไปซื้อตะกร้อมือมาไหม อันนี้คือ บ้านๆนะทำแบบบ้านๆจริงๆมีตะกร้อมือนะแต่ว่า มันก็จะเป็นก้อนๆนะทุกคนจริงๆควรใช้ตะกร้อมือไหม ควรซื้อเนาะ มันเป็นก้อนๆนะทำไมดีอะ ถ้ามันเป็นก้อนๆแบบนี้นะถ้าเราไม่ใช้ตะกร้อมือใช่ไหม ต่อไปนะจ๊ะแล้วก็ตี แต่ว่ามันรู้สึกเป็นก้อนๆมันไม่ค่อยละเอียดเราก็เอาไปกรองนะทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตไปกรองกันนะ แป๊บนึงทุกคนฉันจะกรองแล้วนะวิธีการกรองฉันก็จะอะแดปนะฉันก็เอาอันนี้คว่ำลง ค่อยๆทำ ฉันจะทำไปเรื่อยๆนะขออนุญาตไปทำก่อน เดี๋ยวเมมเต็ม โอเคหลังจากเราที่ไปกรองมาเรียบร้อยแล้ว เราจะทุบทุกคนเข้าใจคำว่าทุบไหม แต่ว่าเราต้องมีอะไรรองด้วย ทุบให้คือ ฟองอากาศมันแบบ ให้ฟองอากาศมัน น้อยอ่ะ เวลาเรา ไปย่างใช่ไหม มันจะไม่มีฟองอากาศเยอะมากโอเค นี่เราจะเปิดไฟอ่อนนะทุกคน เปิดไฟอ่อนเสร็จ จะใส่เนยไหม ไม่ใส่เนาะ ใส่น้ำมันมะกอกแทนก็ได้ เราจะไม่ใส่เนยนะทุกคน เราจะใส่น้ำมันมะกอกตัวนี้ แต่ว่าน้ำมันมะกอกนี้มันเป็นสำหรับทำสลัดนะ ไม่ใช่สำหรับย่าง ฉันก็อะแดปอะเขาเรียกว่าอะแดป ก็ใส่คำว่าเอาตาปทุกคน แล้วก็ใส่นิดเดียวนะ จริงๆมีเนยอยู่นะ แต่ว่าไม่ใส่เนย แล้วเราก็ทำการ เช็ด เสียดายเนาะ เดี๋ยวมันต้องเช็ดให้มันก็จะเหลืองๆ จากนั้นพอมันร้อนใช่ไหม เราจะทำการ ไม่นะไม่ พอมันร้อนใช่ไหม อุ่นๆร้อนๆ ต่อไปแล้วก็ ตักเลยทุกคน เราต้องคนก่อนนะ สวยงาม ใครไม่มีกระบวยแบบนี้ก็ใช้ช้อนก็ได้ หรือใช้ทัพพีก็ได้ทุกคน ฉันจะลองเทนะ ใช้ใส่นิดเดียวนะ ประมาณนี้ ประมาณครึ่งหนึ่ง one two three test อันนี้หลังจาก เราเทไปแล้วนะครับ เราจะใช้แบบ ตัวอะไรก็ได้อบ ให้แบบสุกครึ่งหนึ่งอะไรประมาณนี้ แต่ว่านี่มันไม่ได้ มันไม่พอ งั้นก็ปล่อยให้น้องสุกตามธรรมชาติ นี่นะครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตะกี้รูปตอนย่างตอนทำ ไม่มีนะครับ เพราะว่า แบตเตอรี่หมดและอีกอย่างเมมเต็มด้วยครับ อันนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นชั้นสวยงามแบบนี้นะครับ เราจะใส่เนยหรือว่า ใส่นมข้นหวานหรือใส่แยมก็ได้นะครับ โอเค ขอตัวไปกินก่อนนะครับ บุยบุย